โซดา โซดาแมวอ้วนครับ โซดาแมวอ้วนครับ สลิดอ้วน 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 สลิดเลย สลิดอ้วน สลิดอ้วนสลิดเห็นอะไรไวๆว้าย อ้าว น้องกลัว น้องกลัว นั่น ไม่ต้องกลัวลงมากลัว โซดากลัวอะไรลูก ไม่ต้องกลัวครับ เราเป็นผู้ชายเราไม่ต้องกลัว เป็นลูกผู้ชายต้องอยู่แถวหน้าลูก ไม่ต้องกลัว ใครจะแกล้งเราเราต้องไม่กลัวมั่นคงไว้ เออ มันทำอะไรปล่อยมันทำไปเลย เราไม่ต้องกลัว ไม่เข้ามาสักทีเหรอ โอ้ย น้องกลัว